สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะใครรอสูตรสีบ้างนะคะ มากองกันตรงนี้เอาเลยค่ะเริ่มจากการที่เราวิเคราะห์ผมก่อนนะคะเรามาดูผมก่อนการทำกันค่ะนี่นะคะก็จะเห็นได้ว่าตรงปลายค่อนข้างแห้งนะคะแล้วก็ผมมีสีสว่างกว่าเป็นสามท่อนเลยเนาะดังนั้นเคสนี้นะคะเราจะฟอกช่วงกลางก่อนนะคะแล้วก็พอได้สีเท่าตรงปลายนะคะแล้วก็มาฟอกตรงปลายต่อค่ะ เคสนี้ใช้ผมเส้นเล็กนะคะใช้เชื่อมพันธะนะคะคิวเพล็กช่วยเนาะแล้วก็ ฟอกทิ้งไว้ห้าสิบนาทีหนึ่งรอบค่ะ ฟอกหนึ่งรอบนะคะก็จะได้สีประมาณนี้ค่ะ นี้ใช้เชื่อมพันธะช่วยนะคะจากนั้นนะคะเราก็ไปเตรียมตัวผสมสีกันได้เลยค่ะ สีที่ใช้นะคะวันนี้ก็จะเป็นสีcestvieนะคะสีแอมโมเนียต่ำสูตรญี่ปุ่นนะคะที่เราใช้กันอยู่ประจำนะคะวันนี้เลือกใช้ เจ็ดทับหนึ่งเจ็ด นะคะเป็นสีหลักเนาะแล้วก็หกทับหนึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ใช้แปดทับหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็แปดทับหนึ่งหนึ่งหกนะคะเพื่ออ่า เขาเรียกว่ากดสีนะคะ เราจะใช้แปดหนึ่งหนึ่งหกเพื่อกดสีประมาณสิบกรัมแล้วก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด สิบกรัมค่ะส่วน สี สีที่เป็นสีหลักนะคะเราจะใช้หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ จะใช้อย่างละห้าสิบกรัมนะคะเนื่องจากผมลูกค้ามีน้อยนะคะเราก็เลยต้องปรับปริมาณให้เหมาะกับผมลูกค้าค่ะส่วนสีรองนะคะสีเพื่อกดต่อสิบค่ะ อันนี้ก็จะผสมสีนะคะเราจะใช้สีหลักอย่างละห้าสิบกรัมแล้วก็ใช้สีเพื่อกดสิบกรัมนะคะดังนั้นเคสนี้นะคะก็จะใช้สีเจ็ดทับหนึ่งเจ็ดนะคะห้าสิบกรัมแล้วก็สีหกทับหนึ่งหนึ่ง ห้าสิบกรัมแล้วก็สีแปดทับหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็แปดทับหนึ่งหนึ่งแปดนะคะอย่างละสิบกรัมนะคะอันนี้เป็นอัตราส่วนที่ เรา คำนวณไว้นะคะส่วนการผสมจริงๆนะคะเราจะวิเคราะห์จากพื้นผมนะคะจากปริมาณเนื้อผมนะคะที่ใช้ดังนั้นเราก็จะลดมาอีกอย่างละ นิดนึงนะคะเพราะว่าอันนี้ใช้อย่างละสี่สิบเราก็จะลดอัตราส่วนตามนั้นค่ะ เทคนิคนะคะการผสมสีนะคะการผสมสีที่ผสมออกมาแล้วสวยนะคะคือคือการผสมสีเสร็จนะคะให้คนสีก่อนนะคะคนสีก่อนการ ผสมไฮโดรเจนนะคะ อ้อลืมเลยค่ะ โคนนะคะสีโคนเราใช้สูตรเดียวกันนะคะแต่เพิ่ม ตัวเบอร์สองทับศูนย์เข้าไปค่ะเพื่อให้โคนเป็นโคนเข้มนะคะแล้วปลายสว่างสองทับศูนย์ใส่ปริมาณเท่าไหร่ใส่เท่ากับจำนวนนะคะ แปดทับหนึ่งหนึ่งแปดหรือหนึ่ง แปดทับหนึ่งหนึ่งหกค่ะใส่เท่ากันเลยก็คือสิบกรัม ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะเราจะใช้ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมผ่านการฟอกเราใช้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ อันนี้เราคนก่อนนะคะ ให้สีเข้ากันดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะผสมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะ สีสันน่ากินมาก เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> มีทั้งสาระความรู้นะคะ และก็ตลกเฮฮาปาร์ตี้กัน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ อ้าว ผสมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ เราจะใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ใช้แค่สิบ volume หรือ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เทลงไปเลยจ้า นี่นะคะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะของ cestvie นะคะ มีข้อดีก็คือเอ่อมีส่วนผสมของเคราตินเข้ามาด้วยก็จะทำให้ผมนิ่มเงาขึ้นแล้วก็สลวยขึ้นนั่นเองนะคะ นี่อย่าลืมพระเอกของเรานะคะ ใช้คิวเพล็กนะคะในการช่วยนะคะ เติมพันธะนะคะ รักษาพันธะไดซัลไฟด์นะคะ ให้อยู่ดีอยู่นะคะ เราจะใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อสิบเช่นกันค่ะ อันนี้ปริมาณเทียบกับปริมาณสีเท่านั้นนะคะ เราก็จะใช้สิบกรัมค่ะ เพราะว่าสีทั้งหมดในนี้ก็คือหนึ่งร้อยกรัมเนาะ เพราะว่าใช้สีหลักนะคะ อย่างละสี่สิบ แล้วก็ใช้สีรองนะคะ สีเติมประกายหักล้างประกายอย่างละเก้านะคะ เราก็นับเป็นสิบเลย ก็เนี่ยค่ะ คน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 เข้าไป คนจนเข้ากันดีนะคะ เห็นไหมสีที่ผสมตัวผลิตเข้าไปนะคะ ก็จะมีความเงาแล้วก็มีความลื่นนะคะ เงากว่าปกติที่เราผสมเนาะ อันนี้เรามาเตรียมตัวลงกันค่ะ อันนี้เป็นสีที่เบอร์ที่เราป้ายโคนก่อนนะคะ คนละถ้วยกับเมื่อกี้ที่เราผสมนะ พอดีว่าเมื่อกี้ลืมนะคะ ลืมทำคลิปวิดีโอตอนผสมช่วงช่วงโคนนะคะ ดังนั้นให้รู้ไว้นะคะว่าคนละสีกันคนละถ้วยแค่นั้นเนาะ จากนั้นนะคะก็จัดการแบ่ง section ให้เรียบร้อยค่ะติดกิฟต์แบ่ง section นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ลงโคนก่อนนะคะ ลงช่วงโคนนะคะ ลากมาพอดีนะคะ เพราะว่าช่วงโคนผมลูกค้าเป็นคนผมน้อยแล้วก็ผมบางนะคะ เส้นเล็กมาก เราก็จำเป็นต้องทำเป็นคอลเลคชันโคนเข้มปลายสว่างให้กับลูกค้าเนาะ นี่นะคะ ทำโคนให้เสร็จก่อนอ่าค่ะ พอลงโคนเสร็จทั้งหมดนะคะ ก็จัดการลงปลายต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีแล้ว เพราะว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ เท่ากันนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ เราก็ลงโคนเสร็จแล้วก็ลงปลายเลยนะคะ ไม่มีคลิปต่อแล้วเนาะ เพราะว่าเอันเนี้ยก็ขอลูกค้าถ่ายประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราเป็นลูกค้าจริงเนาะ ไม่ใช่นางแบบนะคะ ดังนั้นเราก็เกรงใจในการแบบเออขอถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาเป็นว่าให้เรารู้กันเนาะว่าเออเนี่ยทำโคนเสร็จแล้วทำปลายเลยนะ ทิ้งเวลาไว้ สามสิบห้า นาทีนะ ตามไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้สีสวยๆแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากไหมเอ่ยกับการทำสีเทา จริงๆแล้วทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่เรารู้หลักการนะคะ รู้เทคนิคนะคะ หลักสากลนะคะ ก็สำหรับท่านที่อยากเรียนรู้นะคะ ไปกับเราเนาะ ก็ ถ้าเป็นคลาสนะคะ คลาสที่ร้าน train ให้กับช่างที่ร้านนะคะ เราคิดคลาสละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น ค่ะ ตามระยะทางที่เราเดินทางนะคะ สอนสองวันนะคะ แล้วก็ มีหัวหุ่นนะคะ ที่ต้องเตรียมแปรงอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวเรามาบอกกันอีกทีนึงเนาะ ส่วนที่คนที่เปิดร้านคนเดียวนะคะ รวมกลุ่มกัน สิบ คนนะคะ แล้วขึ้นไปเราคิดคนละ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สำหรับท่านที่ไม่มีหัวหุ่นนะคะ แล้วก็ขาตั้งนะคะ เราคิดท่านละ ห้าพัน บาทพร้อมหัวหุ่น แล้วก็ขาตั้งนะคะ เป็น เป็นหุ่นจริงนะคะ อันนี้บอกเลยไม่เอ่อราคาหุ่นพร้อมขาตั้งเนี่ย สองพัน อัพค่ะ แต่ว่าเราอยากให้ช่างไทยได้เรียนรู้นะคะ ได้เอ่อพัฒนานะคะ เทคนิคการป้ายสี การผสมสี การทำยังไงให้งานเป็นระเบียบและดูดีขึ้นนะคะ เราก็เลยลงทุนทำเอ่อให้ ให้ ให้ใช้หัวหุ่นที่มีคุณภาพ เอาตรงๆก็คือมีคุณภาพ แล้วก็ทำสีได้นะคะ ดัดได้ เกรดดีเนาะ และเพื่อให้ช่างเนี่ยค่ะ ได้เรียนรู้กันเนาะ เอาเป็นว่าท่านไหนที่สนใจติดต่อนะคะ ติดต่อ inbox ได้เลย โทรหาเอมได้เลยนะคะ ส่วนท่านที่ อยากอุดหนุนนะคะ สั่งซื้อสีนะคะ cestvie สีญี่ปุ่นที่เราใช้อยู่นะคะ สีสูตรญี่ปุ่นนะคะ พร้อมทั้งผงฟอกนะคะ พีทีนะคะ รวมถึง แชมพูรักษาสีนะคะ อย่าง พี ที นะคะ เป็นแชมพูสีเทา หรือแชมพูรักษาสีเทานะคะ เป็นแชมพูม่วงนะคะ เพื่อไปกดสีเหลืองนะคะ ที่เฟดออกนะคะ สามารถติดต่อหาเราโดยตรงนะคะ ที่เพจตุ๊กติ๊กบิวตี้ หรือว่าจะทักหาเอ็มส่วนตัวเลยก็ได้นะคะ ส่วนคอมเมนต์ใต้ YouTube นะคะ ไม่เตือนเนาะ เอาเป็นว่าทักหาส่วนตัว inbox ที่ Facebook ของ AimmikA สิริโชติพานิชได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ